ก็ตำบลแม่ทรายก็มีด้วยกั๋นสี่หมู่บ้านนะครับ ซึ่งก็ติดป่าชุมชนทั้งสี่หมู่นะครับ ตี้ติดป่าแต๊ๆ ก็มีอยู่สามหมู่นะครับ มีหมู่ 1 หมู่ 4 หมู่ 2 สำหรับหมู่ 3 ก็ติดป่าชุมชน แต่เป๋นพื้นที่ราบนะครับ ควันมีผลกระทบกับระบบหายใจ๋ของจาวบ้าน ซึ่งก็แสบต๋า แสบหูแสบต๋านะครับ ถ้าเกิดไฟป่าไหม้ มันก็จะมีควันนัก จาวบ้านก็มีผลกระทบ อันนี้ก็จ้วยกั๋นป้องกั๋นนะครับ จ้วยกั๋นป้องกั๋นด้วยก๋านประชาสัมพันธ์ บ่หื้อมีก๋านเผาป่าในช่วงตี้ว่าตางรัฐบาลเปิ้นห้ามนะครับ รัฐบาลห้าม ช่วงประมาณกุมภาเถิงเมษานะครับ 3 เดือนนะ
เจ้า สำหรับก๋านแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับไฟป่าในปี๋นี้นะเจ้า ซึ่งมีปัญหาหนักกว่าปี๋ตี้ผ่านมานะเจ้า ก็มีก๋านตั้งด่านตรวจนะเจ้า ร่วมกับเจ้าหน้าตี้ป่าไม้ แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นนะเจ้า ก็มีก๋านลาดตระเวน ลาดตระเวนเฮาจะจัดครั้งละสี่คนนะเจ้า ก็มีคณะกรรมการไฟป่าสำหรับหมู่ตี้ 4 นี่มีอยู่ 15 คนนะเจ้า เจ้า ก็มาตรก๋านก็มันก็มีระเบียบในต๋ำบลนะเจ้า ถ้าเจอคนตี้เผา เฮาก็จะมีก๋านปรับ มีก๋านจับนะเจ้า ก็สำหรับแหมส่วนนึ่งก็มีก๋านลาดตระเวนนะเจ้า ลาดตระเวนก็ในหมู่บ้านในหมู่ตี้ 4 เพราะว่าพื้นตี้ป่าชุมชนมันนัก ก็มีก๋านลาดตระเวนอยู่เป๋นระยะนะเจ้า เพราะว่าบางครั้งก็มีเจ้าหน้าตี้ป่าไม้เปิ้นเข้าร่วมตวย มีก๋านทำเสวียนเพื่อลดปริมาณใบไม้ตี้มันจะเป๋นก๋านเผา หื้อมันลดลงนะเจ้า ก๋านทำแนวกั๋นไฟนะเจ้า ก็มีเจ้าหน้าตี้ป่าไม้เข้าร่วม เปิ้นก็สนับสนุนงบประมาณมาเป๋นปี๋ๆ ไปนะเจ้า